สวัสดีค่ะ วันนี้นะบทแรกของเราค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ present simple ค่ะ ตัว present simple นะคะเอาดูความหมายมันนิดนึง present เนี่ยนะคะ มันแปลว่าปัจจุบัน ส่วน simple เนี่ยมันแปลว่าธรรมดา แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำเป็นประจำนะ เกิดขึ้นในปัจจุบันทำเป็นประจำทำเป็นนิสัยของเราเลย หรือบางทีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติว่า เฮ้ย น้ำจะเดือดที่อุณหภูมิร้อยองศา เจอความร้อนหิมะจะละลายอะไรอีกอะพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือสุดท้ายค่ะจะเป็นตารางเวลา ที่เขา fix มาแล้วแน่นอนแบบนี้จำโครงสร้างได้ถือว่าจบแล้วนะ โครงสร้างของมันคือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่งค่ะ มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าเกิดว่าประธานของน้องเป็น he เป็น she เป็น it เป็นสิ่งเดียว สิ่งเดียวอันเดียวสถานที่เดียว อะไรก็ตาม verb ตามมาช่องที่หนึ่งต้องเติม s หรือ es ให้พี่นะโอเคไหมอันนี้คือสำคัญที่ตรงนี้ subject บวก verb หนึ่งประธานหนึ่งคนหนึ่งสิ่ง เติม s es เข้าไป ลองดูประโยคตัวอย่างนะคะ เอาเป็นอะไรดีอย่างง่ายๆหน่อยตื่นนอนแล้วกัน ฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้าทุกเช้าเลย ก็จะบอกว่าฉันก่อน ฉัน I wake up ตื่นนอน at six o'clock at six o'clock every morning ค่ะ ตื่นนอนทุกเช้าตอนหกโมงเช้า เรามาเช็ค subject เช็ค verb กันก่อนนะ subject คือคำว่า I ค่ะ ประธานเป็น I wake up เป็น verb อ่ะดูซิอ๋อ I I ไม่ใช่ he she it เนาะ เพราะฉะนั้น verb ไม่เติม s ถูกต้องแล้วจ้ะ ลองดูซิหกโมงเช้าทุกเช้า อ๋อ นี่ไงคำบอกเวลา every ทำเป็นประจำ ใช่แล้ว ต่อมาเราลองมาดูเรื่องธรรมชาติดีกว่า เอาง่ายๆ เอาพระอาทิตย์ดีกว่าค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะ the sun ค่ะ ขึ้นค่ะ คือคำว่า rise ค่ะ in the east ค่ะ east คือทิศตะวันออก เช็ค subject เช็ค verb ก่อนนะจ๊ะ the sun พระอาทิตย์หนึ่งดวงใช่ไหมเปรียบเสมือนเป็น it ค่ะ rise ค่ะ เป็น verb ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็น verb ปุ๊บ อ๋อ พี่นุ่นบอกมาแล้วว่า ข้างบนนิดนึง he she it หนึ่งคนหนึ่งสิ่ง verb ตามมาต้องมี s เพราะฉะนั้น rise ต้องเติม s ค่ะ จบปึ้ง ต่อมาเอาเป็นเรื่องของตารางเวลาดีกว่าเนาะ เอาเป็นอะไรดีอะเครื่องบินดีกว่า เอาเป็น flight เนาะ flight flight บิน flight บิน flight เที่ยวบินเนี่ย มันจะมาถึง the flight พี่นุ่นขอเป็นหลายๆ flight ละกัน เติม s เข้าไป หลายๆ เที่ยวบินเนี่ย มาถึงคือคำว่า arrive ค่ะ arrive at four a m จะมาถึงตอนตีสี่อยู่นะ เพราะฉะนั้นคำว่า flight เป็นหลาย ๆ เที่ยวบินแล้ว มันเปรียบเสมือนเป็น they ประธานเป็น they verb ตามมาต้องมี s ไหม เราบอกแค่ว่า he she it มี s เพราะฉะนั้นประธานเป็น they ไม่ต้องมี เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้วค่ะ โอเคปะ พี่แล้วถ้าเกิดว่าหนูแบบมันมีคำอะไรบ้างไหมที่จะบอกว่าเฮ้ยต้องใช้ tense นี้นะ มี มันจะเป็นคำที่บอกความถี่บ่อย เขามีชื่อเพราะๆของเขาว่า adverb of frequency adverb ก็คือ adverb อะ adverb ตัวขยายบอกเวลาความถี่บ่อย frequency แปลว่าความถี่ความบ่อย ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ คำแรกค่ะคือคำว่า always always มีความหมายค่ะ แปลว่าสม่ำเสมอ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทำแบบบ่อยมาก โอเคนะ ต่อมาค่ะ คือคำว่า usually ค่ะ usually แปลว่า โดยปกติ มีร้อยให้เก้าสิบจ้ะ ต่อมาคือคำว่า generally general คือทั่วๆไปเนาะ เท่ากับคำว่า normally และเท่ากับคำว่า regularly แปลว่าโดยประจำค่ะ มี เก้าสิบ มีร้อย ขอโทษ มีร้อย พี่นุ่นให้สัก แปดสิบละกัน โอเค ต่อมาครับ บ่อยๆ คือคำว่า often กับคำว่า frequently sorry sorry เขียนผิด frequently โอเคป่ะ แปลว่าบ่อยๆ ให้สักประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบละกัน ต่อมาบางครั้งค่ะ บางครั้งคือคำว่า sometimes sometimes บางครั้ง มีร้อยก็ให้สัก ห้าสิบ ก็พอ ต่อมาค่ะ บางโอกาส บางเวลานะ คำนี้ก็เจอบ้าง occasionally แปลว่าบางโอกาส ก็จะน้อยลงมาหน่อย สัก สามสิบ ก็พอ ต่อมาตระกูลนี้ค่ะ เป็นตระกูลที่ทำน้อยมาก อันนี้ยังพอทำบ้างนะ อันนี้ก่อนนะ seldom ค่ะ seldom แปลว่าไม่ค่อย มีสักร้อยพี่นุ่นให้ห้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ให้ร้อย ให้สิบ ให้สิบ ไม่ค่อยทำ ความหมายก็จะลบๆเนาะ ไม่ค่อยทำ ต่อมาตระกูลนี้ค่ะ พวงนี้เลยนะคะ hardly ค่ะ rarely ค่ะ barely ค่ะ แล้วก็ scarcely ค่ะ ทั้งหมดนี้แปลว่าแทบจะไม่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ซึ่งความหมายลบมาก ลบเลย สุดท้ายแล้ว ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะจ๊ะ คือคำว่า never ค่ะ ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอเค หรือบางทีน้องอาจจะเจอพวกตระกูล every ก็ได้นะ ตระกูล every ต่างๆ เช่น every day อ่ะ every day ทำทุกวัน every morning ทำทุกเช้า ใช่ไหม every evening every afternoon every month ยังได้เลย ทำทุกเดือน every year ทำทุกปีแบบเนี้ยจ้ะ หรือว่าเขาอาจจะบอกเป็นความถี่บ่อยก็ได้ ว่าทำสองครั้ง หนึ่งครั้งต่อเดือน ต่อสัปดาห์ ต่อปีอย่างเงี้ยนะ มันมาจากคำว่า one one แปลว่าหนึ่งถูกปะนั่นเปลี่ยนนิดนึง เป็นคำว่า once once มีความหมายแปลว่าหนึ่งครั้ง เช่นเราบอกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ Once a week อย่างเงี้ยก็ทำเป็นประจำ Once a year หนึ่งครั้งต่อปี ได้นะ หรือบางทีบอกว่าพี่สองครั้งมีไหม มีคำไหมมี two แปลว่าสองใช่ไหม twice ค่ะ แปลว่าสองครั้ง เช่นเอาลองพูด twice ขอเป็นสองครั้งต่อสัปดาห์ twice a week สองครั้งต่อเดือน twice a month หนึ่งสองครั้งต่อปี twice a year แบบเนี้ยค่ะ เนาะได้นะ พี่แล้วถ้าเกิดว่าเอาแบบเยอะๆอะมากกว่าสองอะได้ได้ได้ ให้เราใช้คำนี้สมมติเนาะเราเอาสามครั้งเนาะ ให้ใช้คำว่า three times ค่ะ แล้ว time เติม s ไปค่ะอ่า time เติม s ปกติ time แปลว่าเวลานะ แต่ถ้าเกิดว่า time เติม s ปุ๊บจะแปลว่าครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งก็คือ four time ห้าครั้ง five time ว่ากันไป หรือบางทีเราจะเจอคำว่า on แล้วตามด้วยวัน เช่น อ่ะทำทุกๆวันอาทิตย์ on ดันเติมตัว s เข้าไป on Sunday แสดงว่าทำทุกๆวันอาทิตย์ on Saturdays on Fridays ว่าไปนะ เออเติม s เข้าไปก็เป็นอันรู้ว่าทำทุกๆวันแบบนี้ โอเคนะ ทั้งหมดนี้ไอตระกูลนี้ชื่อเพราะๆของเขาก็คือ adverb of frequency ค่ะ โอเค